ไม่ต้องเลย
งงแล้ว ตีพี่แอไปครั้งหนึ่งแล้วแม่ ตีพี่แอไปแล้ว น้องปุ้มพี่แอแล้ว
ไม่ให้ร้องเพลงตุ๊บตับด้วยหรอก
นั่นใช่ ฟัง
ไม่ลองร้องเพลงฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกับหรอก
แบบจุมูจิมีแม่ทำไม
ไม่ต้องหรอกโป้งแล้ว
น่ะชอบเปิด โอ้ยอย่าทะลึ่ง
เจ้าเฮยชีวิตคืออะไร
จุมูจิมีแม่ ทะลึ่ง
อยากจับอ่ะ จับจะโบ๊ททีวี
โป้งแล้ว โป้งเลย
ตีโทรศัพท์
โป้งเลย โป้งเลย
ตีโทร
ไม่ต้องมาพูดเลยโป้งแล้ว